เดี๋ยวพรุ่งนี้ Namthip ก็จะนิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้านนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Namthip ก็อยู่ที่ตลาด พิจิตรนะคะ เรามาหาซื้อของทำบุญถวายเพลพระพรุ่งนี้ค่ะ
ถ้าย่อยๆก็ห้าสิบบาทร้อยนึงขึ้นไป ห้าสิบบาท
น่าทานมากเลยค่ะ ไก่ อันนี้ก็เป็ดย่าง ไก่ย่าง
ไอ้ขาหมูเลี้ยงพระอาจจะ
ขาเล็กเนี่ยขาเล็กนี่สามร้อยห้าสิบขาใหญ่สี่ร้อย
อันนี้ขาหมูนะอุ้ยมีไส้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็ดค่ะ เป็ดตุ๋น
โอ้นู่นเลยต่างกระคาบเลย
ขาหมูนะคะ
ซื้อแล้วติดใจไงก็เลยชวนน้องสาวมาจะทำบุญพ่อ
อ๋อ ไม่ใช่ วันหลังก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดอะไรเงี้ยพวกข้าวขาหมูอะไรเงี้ย
จ้ะ
อยู่ตรงไหนนะ
น่าจะหางานตรงเนี้ยก่อนเราจะไปบึงสีไฟต้องผ่านร้านผมแหละ
เขาเขามีร้านด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มาขายในตลาดสดนะคะ น่าทานมาก ทำน่าทานมากๆค่ะ แวะซื้อลูกชิ้น อร่อยไหมลูกชิ้น <laughs> ผักสดๆเลยนะคะ โอ้ปลาร้า อันนี้เต้าเจี้ยว หอมกระเทียมพริกป่น หอมผักชี ดอกสโหน่ ตลาดสดพิจิตรนะคะ หมอปทุมซื้ออันนี้แล้วใช่ไหม
ก็ซื้อผักไง
อ่าโอเค
กวางตุ้ง
ตุ้งนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในเกี๊ยวนะ เนี่ยกวางตุ้งงามๆสดๆเลยค่ะ
สารพิษน้อย มันทิพย์ไอ้สวยๆอะสารพิษมันเยอะ
เดี๋ยวเราจะทำเกี๊ยวกุ้งนะคะ เกี๊ยวกุ้งหมูเด้งค่ะ อาหารทะเลสดมาก แบบเป็นไซส์เล็กนะคะ เราจะทำแผ่นละตัวนะคะ
จ้ะ อ้าวไซส์นี้เนาะ
จากเผือก ฟักทอง ฟัก ถ้าฟักแก่ๆนะทำขนมฟักอร่อยมากๆเหรอ
แก่ฟักแก่
ถ้าเราทำขนมฟักมันต้องแก่กว่านี้ปะ
อย่างนี้เนี่ย
เหรอม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อมันม่วงไปในแป้งด้วยเนาะ แล้วก็เผือกนะคะ แป้งของเราจะได้นิ่มๆ อร่อยๆ น่าทานมากๆ กำลังร้อนๆเลย
น้ำมันไม่ยุ่งหรอกน้ำทิพย์
ขาหมู น้ำจิ้ม เคียงขาหมูนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำจ้ะ ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวแล้วก็ไส้นะคะ มีหมูมีกุ้ง
ตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาหะเรนะ
อานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะปิฎกาจยานุภาเวนะสินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตตุยุวัฏโกธนวัฏโก